ผิวหน้าดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแวร์จะมาแนะนำ VIDA serum นะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรค่ะ ที่รวมเอาสมุนไพรชนิดเย็นนะคะ ถึง สิบ ชนิด มาสกัดเย็นอีกครั้งหนึ่งเป็นตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ สรรพคุณของ VIDA serum ขวดนี้นะคะ ก็คือจะแก้ไขทุกปัญหาผิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระรูขุมขน รอยดำรอยแดงนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะช่วยฟื้นฟูแล้วก็ดูแลผิวของเรานะคะ ให้แข็งแรงค่ะ และก็ยังช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นอีกด้วยค่ะ ตัวเนื้อเซรั่มนะคะจะเป็นเนื้อน้ำนมค่ะ เวลาที่ทาแล้วนะคะ ตัวเซรั่มก็จะแตกตัวเป็นน้ำแร่ค่ะ ในระหว่างที่เราทาตัวเซรั่มนะคะ จะมีความรู้สึกเย็นสบายผิวค่ะ หลังจากทาเสร็จแล้วนะคะ ผิวของเรานะคะ ก็จะมีความนุ่มแล้วก็ดูอิ่มน้ำขึ้นมาทันทีค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแพ้ง่ายนะคะ ขอบอกว่าสามารถใช้ VIDA serum ได้ค่ะ เด็กใช้ได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ คนท้องใช้ได้นะคะ แล้วก็ VIDA serum ตัวนี้นะคะ ไม่ทดลองกับสัตว์ค่ะ แล้วก็ไม่มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ มุสลิมอย่างแวร์นะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากลองเดี๋ยวแวร์จะทิ้งช่องทางไว้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ